นโยบายการปราบปรามยาเสพติดก็คงจะต้องเป็นนโยบายของรัฐบาลกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่กำหนดมาแต่แนวการปฏิบัติผมใช้ ถึงลูกถึงคนนะครับก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้ประชาชนมีความสุขในหัวข้อนี้ เราไม่มีวิธีการตายตัว เพราะว่าแต่ละพื้นที่ความยากง่ายของการเข้าหา คนร้ายเนี่ยมันต่างกัน ถ้าสู้เราก็ต้องสู้กับเขานะครับถ้าไม่สู้เราก็จับแต่การจับของเราเราจะจับให้หมดเกลี้ยงก็คือต้องยึดทรัพย์ด้วยทุกทุกรายการนะฮะ ให้สัญญาว่าเพราะนั้นมันจะไม่ตรงกับคำว่าเราจะทำให้มันจนกว่าขอทานได้เราต้องยึดทรัพย์ให้เกลี้ยงเลยนะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เขาเอาเปรียบสังคม ชาวบ้านเนี่ย ลำบากยากจนเหลือเกิน ลูกหลานต้องเอาตังค์ไปซื้อยาเสพติดเพราะฉะนั้น ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ เราเราก็คงต้องต้องทำให้ให้ชัดเจน แล้วก็ผมไม่ทำเหมือน ไฟไม่ฟางคือเอาแค่พอมาถึงเล่นละครแล้วจบไม่ใช่นะผมทำตลอดเดี๋ยวค่อยดูนะครับ เพราะว่าเราจับกันเราจับยาเสพติดมานานมากนานเป็นห้าหกสิบปีแล้วอ่ะ เรายังไม่สามารถสรุปบทเรียนให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาฟังได้เลย ว่าเราจะสู้เขายังไง นะวันนี้ผมสรุปบทเรียนให้ฟังแล้ว ถึงเริ่มต้นอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเยอะอย่างนี้ในระดับกองบัญชาการปราบยาเสพติดนะครับถ้ามาเจ้าเดียวอย่าไปอย่าไปอย่ามาแถลงอายเขา แสดงว่าคุณคุณไม่สามารถจะบล็อกเขาอยู่ เพราะว่าเรากำลังเราพูดถึงประเทศไทยเราไม่ได้พูดถึงภาคใดภาคหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราทำเนี่ยเราต้องทำทั้งหมด พร้อมกันถ้าปิดเมืองต้องปิดทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าท่านรองผู้บัญชาการผมผู้การผมทุกคนจะร่วมกันทำหมด งานนี้ไม่มีใครเป็นพระเอก มีพี่มีน้องช่วยกันทำเราจะประเมินผลตลอดเวลาในที่มีการจับกุมนะครับว่า เดือนที่แล้ว ทำไม จับอะไรไม่ได้ เดือนที่แล้วชุดนี้ไปทำอะไรอยู่ เราใช้การปฏิบัติเป็นการประเมินผล เพราะฉะนั้นผู้บังคับบัญชาอยู่ไม่ได้ เมื่อเราไม่แสดงความเข้มแข็ง ให้ประชาชนรู้เนี่ย มันน่าร้องไห้นะ เพราะเอาลูกหลานเขาไปตายอ่ะพวกนี้ยังเด็กๆอยู่ แล้วเราไปสู้กับ ศัตรูตัวร้ายเลยเขาสู้เราแน่นอนสังเกตจับยาเสพติดเนี่ย คนร้ายมีปืนทั้งตลอดเวลาไม่ต้องเขาอาจจะไม่สู้ แต่เขาเบิกทางที่จะหนีเนี่ยแต่เราก็โดนยิงได้ อย่างที่ผ่านมา ที่ถูกยิงที่สระบุรีเห็นไหม นั่นแหละมันเป็นไปได้เพราะนั้นถ้าเขาไม่เข้มแข็งเขาไม่ฉลาดไหวพริบดี เอาตัวไม่รอด
เพิ่มการปฏิบัติ เป็นการมอบนโยบายจุดไหนยังไงได้บ้างคะท่านพอจะแบบ
ทุกทุกกองบังคับการเนี่ยต้องเข้มนะ ต้องเข้ม ยกตัวอย่างเช่นเมื่อจะเข้าจับกลุ่มเนี่ยคุณมีเสื้อเกราะคุณต้องใส่นะ เพราะเรา เราดูแลชีวิตคุณไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ เพราะฉะนั้น ไอ้อย่างเนี้ยมันคือวินัยไง วินัยแล้วสะท้อนให้ พวกตำรวจข้างนอกเนี่ยเขารู้ว่าเราเราเข้มยังไงเขาก็ต้องเข้มตาม เพราะเราต้องเป็นครูให้เขาได้อะ ไม่งั้นเขาจะมาเรียนรู้จากเราได้ไง มาก็ตำรวจกองบัญชาการยาเสพติดก็อย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ยแล้วเราจะไปมีทำไม เพราะภาคเขาอาจจะเก่งกว่าเราก็ได้แต่ละภาคอะแต่ละคนก็บอกแล้วช้างเผือกมีเยอะแต่เขาเขาทำได้แค่ภูมิภาคเขา เขาไม่สามารถจะโชว์ได้แบบนี้ นะเพราะนั้นเรามีหน้าที่หยิบพวกนี้ออกมาใครเก่งหยิบออกมาให้เขาให้เขาทำให้เต็มที่เราเสริมได้เราเสริม มันถึงจะมันถึงจะเบาบาง ไม่ใช่หมดหรอกยาเสพติดไม่มีทางหมดจากโลกนี้เพราะยากับเสพติดต้องแยกกัน อะไรก็ได้ที่มันเสพได้มันก็ถือว่ายาเสพติดแล้ว ยกตัวอย่าง ซีอิ๊วซีอิ๊ว ซีอิ๊ว เมื่อร่างกายมันมันชอบกลิ่นแบบเนี้ยมันก็ไปกดให้ เกิดอารมณ์ที่มีความสุขได้ เหมือนเราดมดอกไม้หรือน้ำหอม กลิ่นเราชอบมันก็จะมีความสุขอันนี้เหมือนกันนะเหมือนกันเป็นการเสพเหมือนกันเราต้องปลุกให้ชาวบ้านเนี่ยอย่ามานั่งถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาเอารูปพวกนี้มาให้เราดูหน่อยได้ไหม
คือใครมีเบาะแสนี่แจ้งเข้ามาที่
แจ้งมาเลยแจ้งมาได้ทุกทุกสอนอทุกภาคเลยนะ ผมไม่เน้นว่าจะต้องมาแจ้งเราอะ ตำรวจคือตำรวจ ผมเชื่อว่าตำรวจทุกคนอยากจับคนร้าย นะครับเชื่อผม
ใน
คุณเจอจราจรคุณแจ้งจราจรก็ได้เอาง่ายๆเลยวิ่งไปจราจรนะบอกหน่อยเนี่ยถ้าจราจรคนนั้นไม่ทำอันนั้น ผมว่าน่าลงโทษนะ บอกไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่เพราะตอนนี้ยาเสพติดคือภัยของชาติเราต้องช่วยกันทำแล้ว